เจ้าคือคือเริ่มแรกเนี่ยเราได้ทำประชาคมไปหนึ่งครั้งแล้วเจ้าแต่ปรากฏว่าเปิ้นก็ยังร้องเรียนไปที่ศูนย์ดำรงธรรมอยู่ว่าเปิ้นไปได้ห้าความเป็นธรรมมันมาชัดเจนเจ้าว่าคนหันตัวกี่คนคนบ่หันตัวกี่คนก็เลยกะทำประชาคมเป็นครั้งที่สองเจ้าพอทำประชาคมครั้งที่สองปรากฏว่าเจ้าบ้านซ้ำมานักเหลือเก่าเจ้าพอมานักเหลือเก่าปุ๊บแตนตีเปิ้นจะหันตัวเปิ้นกับหันตัว เพราะว่ามันเกิดผลกระทบกับเจ้าบ้านเปิ้นก็บอกว่าแค่รถตางยางพาราผ่านมาได้มันก็เหม็นแล้วนะเจ้าเปิ้นก็เลยมาเอาตัวและคนส่วนใหญ่คนมีความรู้คนมีการศึกษามาว่าจะเป็นครูบาอาจารย์หรือละออนที่ไปเป็นแพทย์เป็นเภสัชที่ทำงานนะเจ้าเปิ้นก็มาช่วยกันมารณรงค์กันนะเจ้าให้ความร่วมมือกันว่ามันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ น้ำเสียเอ้ยน้ำยางพาราเอ้ยสารพิษเอ้ยกรดที่เปิ้นจะมาผสมเอ้ยมันซึมลงไปในดินนะเจ้าหลังจากนั้นมันก็ต้องส่งผลถึงมลพิษทางน้ำนะเจ้า สิ่งแวดล้อมเกษตรกรก็ต้องได้รับผลทางลบตัวแล้วก็ด้านสุขภาพเจ้ามันก็ต้องส่งกลิ่นเหม็นแค่ยางพาราขับรถผ่านมันก็เหม็นละเจ้าและในที่สุดปุ๊บมาว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลนะเจ้าแล้วก็เจ้าหน้าที่ของ บริษัทนะเจ้าบริษัทของภูจันทานนะคะบริษัทยางพาราที่เปิ้นจะมาตั้งโรงงานในห้างเฮาเนี่ยเปิ้นก็มารวมในการทำประชาคมครั้งที่สองผลปรากฏว่าพอเฮาโหวตแล้วเจ้าบ้านเปิ้นทำประชาคมโดยกันยกมือมายอมทางลับโดยเปิ้นร้องเรียนไปว่าขอให้ทำลับแต่เฮามาเอานะเจ้า ตอนนี้ผลออกมาแล้วเจ้าว่าการโหวตเสียงของเฮาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเจ้าเจ้าตีบ่เอาโรงงานไว้ใกล้บ้านเพราะว่าโรงงานมันอยู่ใกล้บ้านมันมีอย่างตีไหนเอาโรงงานไว้ใกล้บ้านใกล้เทศบาลใกล้กาดใกล้วัดเจ้าแล้วเปิ้นก็เลยบ่เอากัน
หลังจากที่ผมได้รับทราบข้อมูลมาครับเนาะผมก็ได้ดำเนินการ มาตลอด ในการที่ ห้องเจ้าบ้านนะครับมารับฟัง มาร่วม เวที ในการทำวิจารณ์ทำประชาคมต่างๆซึ่งก็มีการปรึกษาหารือกันได้รับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเนาะ ถึง ผู้ทรงคุณวุฒิในหมู่บ้านนะครับในการร่วมกันจัด จัดเวทีที่ทำประชาคมซึ่งก็มีการประชุมมาแล้ว รอบนี้คือรอบที่สามครับจากสองรอบก่อนนี่คือว่าเขา อู้ฟังและครั้งที่สองคือทำประชาคม ซึ่งครั้งที่แล้วทำประชาคม เจ้าบ้านเข้าร่วมประชุมประมาณเจ็ดสิบกว่าคนเนาะ ก็ มติได้ที่ ของเจ้าบ้านคือมาเอาโรงงานนะครับ ก็แต่พอดีเจ้าของโรงงานเป็น ได้ไป ร้องเรียนนะครับที่ศูนย์ลงธรรม ศูนย์ลงธรรม แล้วก็เลยเป็น การที่ว่าต้องมาทำประชาวิจารณ์ในวันนี้ทำข้างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการมาเอาโรงงานซึ่งก็มันจะเป็นผลกระทบเนาะผมก็ต้องเคารพและให้เกียรติกับเจ้าบ้านของผมด้วย ครับในการที่มาเอาโรงงาน
ครับ ก็มีประชาชนในบ้านต๋อมหมู่ที่สี่และหมู่บ้านใกล้เคียงนะครับ ได้มา ร้องคัดค้านในการจัดตั้งโรงงานผลิต สาร ยางพาราซีเมนต์นะครับในพื้นที่ เนื่องจากอาจจะเกิดผลกระทบในอนาคตข้างหน้านะครับทางเทศบาลตำบลบ้านต๋อมเองในฐานะ หน่วยงาน ที่ได้รับภารกิจถ่ายโอนในเรื่องการ อนุญาตให้ก่อสร้างโรงงานและมีการอนุญาตให้ ผลิตสารโรงงานผลิตสาร ยางพาราตัวนี้ชาวบ้านก็ได้แสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย ขั้นตอนและ ความเป็นห่วงในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในอนาคตข้างหน้าที่จะกระทบกับสิ่งแวดล้อมบ้างหรือ ในสิ่ง ที่จะเกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับ ทั้งนี้มติที่ประชุมของประชาคมก็ ไม่เอานะครับหรือไม่เห็นด้วยในการจัดตั้งโรงงานผลิตสารเคมี พาราซีเมนต์ ในพื้นที่บ้านหมู่สี่ตำบลบ้านต๋อม ครับทางผมเอง ในฐานะหน่วยงานก็ต้องปฏิบัติตามไปตามขั้นตอนของระเบียบราชการนะครับมันเป็นภารกิจที่ทางเทศบาลจะต้องเป็นผู้ออกใบรับแจ้งให้กับโรงงานเพื่อจะผลิตได้หรือไม่ได้ผลกระทบเป็นยังไงวันนี้ประชาชนก็ได้มารับรู้ได้ความกระจ่างแล้วก็สรุปผลก็ไม่เห็นด้วยที่จะตั้ง
เส้นที่แล้วก็หาที่นะครับ มันจะได้พอ ดูดีนะครับสวยงามด้วย
มีคนมาได้สถานที่เวทีของ ร่วมประชุมมันมาตรงกัน ตัวเลขสองอันนี้มันมาตรงกันที่เสียเวลาคือเขารอเปิดนะเจ้าก็อดใจรอนั่งไหนๆก็มาขอฟังแต่คนที่ยกมือกับกับยกมือเนี่ยมันเลยยกมือเอาหรือยก
โล่งๆนะครับ เดี๋ยวจะกำเราก็จะได้เดี๋ยวหมูเขากับพอนะครับฟังนะครับเบื้องต้นนี่นะครับเจ้าของโรงงานก็คือคุณสมศิลป์นะครับ
เจ้า
เรียนท่านกำนันสิเทพคำพงศ์นะครับท่านกำนันตำบลต๋อม แต่พอดีมันมีเรื่องที่ มีการร้องขอความเป็นธรรมว่า ของเปิด ทำประชาวิจารณ์หรือว่าใน หลักใจความสำคัญก็คืออยู่ที่
ก็ต้องขอสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็ทุกทุกท่านนะครับ ถึงตัวแทนไปนะครับ ก็ ทางของสาธารณสุขก็ประสานผมนะครับ นะครับซึ่งก็ชาวบ้าน อ่า เป็นส่วน
นะครับ ผมวันนี้นะครับก็มารบกวนพ่อแม่พี่น้องที่มีองค์ความรู้ทางด้าน หลากหลายที่จะมาให้คำตอบ อาจารย์ก็จะมาให้คำแนะนำเอ่อมันองค์ให้ความรู้ทางด้าน
ปรับปรุงถนนยางพาราดินซีเมนต์ให้กับสถาบันบริการวิชาการแห่งมหาวิทยาลัยเชื่อมต่อบ้านสลวงนอกหมู่ที่สามตำบลสลวงอำเภอแม่ริม
ณวันนั้น
อยู่เหมือนกันว่า มีโรงงานอยู่อยู่ที่ผมก็ถามว่า อาคารเต้นะก็ขอของสาธุผมเสียใจที่ผมมาวันนี้
นี่นะคะอยู่บ้านตองโรงเรียนบ้านตองอยู่วัดบ้านตอง อยู่บ้านตองหรือว่าเพิ่นสามารถที่จะใช้โรงงานจากจังหวัดอื่นจากสถานสาธารณสถานห่างจากพูดในเรื่องของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นซึ่งนอกจากว่ามันจะเกินหรือเกินแต่ถ้า
วัดเนาะอยู่หลังอนามัยบ้านตอมมันจะเปิดเจอนามัย
เปิดว่าถ้ายางพารามันดีแต่เปิดยากเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับกรีดยางรถเครื่องถุงยางอนามัย อ่ะมันเหมาะมันเกี่ยวกับทำถนนพาราไปแฝงป่ากดว่าหน้ามาไปเป็นโคกเป็นโคก เนี่ย กินแอมโมเนียมีผลกระทบกับสมองครับ สมองผมเนี่ยจะแต่งงานกับผูกมันเหอะเนี่ยยิ่งนี้ผมจะลูกไปไม่ไหวเดี่ยวเหอะเลย นี่เท่นะผมไปเสื้อละ
บ้านหมู่สิบเอ็ดนะฮะเอ่อเป็นบ้านวัดตู นำเสนอตัวที่ที่ภาพรวม
ว่าถูกต้องไหมผมขอท่านนายกขอ สาธารณสุขอันนี้คือการ มกเม็ดครับพี่น้องไปบ้านครับของคุณซีเนาะ
ผมผมเรื่องที่ถามข้างไว้คือ โรงงานนี่จะพวกไหนจะพวกนี้
เอกสารต่างๆนะครับ ที่ท่านขอนะครับว่าบริเวณนี้สามารถตั้งโรงงานประเภทสองได้ ส่วนรายละเอียดเรื่อง โรงงาน
เอาหรือมาเอาครับถ้ามาเอายกมือ
มาเอายกมือ
มาเอานะเจ้ายกมือขึ้นเจ้าอ่ะขอเก็บภาพเจ้าเก็บภาพเลยเจ้าเจ้าพ่อไผที่มายกมือหรือยกมือเจ้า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 ขอพอกันเด้อ
ครับยกขาไว้ครับ
ผลจ้ะ อ่ะจะจะฟังไหมจะฟังคนก็
ครับผม ครับครับครับ ใช่ใช่